เสิร์ช ไปไหนมาครับพี่เอ็นหนุ่มเสิร์ชวันนี้พาลูกเรือไปไหน
สัมพันธ์วิลล่าครับ
อ๋อไปทำอะไรครับ
เข้าไปสำรวจความเสียหาย
สำรวจอะไรครับความเสียหาย ไป
รถจมน้ำกันหมดแล้ว
เหรอ <laughs> ไป
มีแต่เรืออย่างเดียวลอยน้ำได้
นำสิ่งของไปมอบให้กับชาวชุมชนสัมพันธ์วิลล่าด้วย
ครับผมก็มีกับข้าวจาก Rescue มีน้ำจาก MMAX TV แล้วก็มีข้าวของจาก โรงพยาบาลตากสิน
ใช่แล้ว
โดยการนำของ Chokthitipong Transport
ถูกต้อง
จอดรถไว้หน้าปากซอยครับลุยน้ำกันมา
ลุยน้ำกันมา
โชคดีครับมีผู้นำชุมชนแอร์วิลล่าเป็นคนพายเรือเข้าชมสวนกล้วยมา
<laughs> ขับเรือไม่เป็นหรือไง
ไม่ใช่ขับเรือพาย
โอ้พาย <laughs> แต่นี่ยังโชคดีนะมีทีมงานของ นายกบุญไกรบุญคุ้ม
เทศบาล เทศบาล
<laughs>
ชาร์จแบตด้วยเลย ถ่ายไม่ออก
ส่งข้าวกันอย่างนี้เลยเหรอส่งข้าวกันนะ <laughs> สมัยใหม่สมัยใหม่
ส่งข้าวกัน
นัดบอกพี่เขาไปดูที่พันทิปด้วยนะเขาลงเว็บพันทิปด้วยนะชุดที่แล้วมันก็เหมือนกัน <laughs>
ลงไปแล้วเว็บพันทิป
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับก๋วยเตี๋ยวเรือ